มันชื่อใบ
อันนี้เป็นบ่อปลาคราฟนะครับ เยอะ สวยๆทั้งนั้นเลย อยากเอากลับไปเลี้ยงบ้าน
เฮ้ยไมค์ครับปลาตัวนี้ชื่อไมค์ครับ
โอ้ยสวยอะ
เฮ้ยมันไม่ใช่ปลาทองมันชื่อไมค์ครับ
เชื่องมาก เชื่องมากครับ ชอบอ่ะ ตัวใหญ่นะครับจริงๆตัวใหญ่นะ อ่ะเข้าเลยลูกเข้าเลยจะให้ใครจะให้อาหารเชิญเลยลูกอ่ะ มีเด็กโปรยอาหารไปก็จะไปนู่นเลย พอมีคนโยนอาหารไปก็จะมาลุมกัน อะไร ลองโดดลงไป น้องไม่มีพิษลูกโดดได้จับได้ น้องไม่กัด น้องไม่กัดน้องไม่กัด นักเรียนไม่ยื่นมือลงไปนะลูกนะ ว่าไง
โอ้
ตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่เลย
ตัวไหนอะตัวใหญ่
ใหญ่อะใหญ่ทุกตัวแหละ
มาแล้วตัวใหญ่
<laughs>
เอา